สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องส่องสิ่งสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของแอปRakuten Insight นะครับเป็นแอปทำแบบสอบถามนะไม่ใช่แอปนะครับขออภัยเป็นเว็บไซต์นะครับทำแบบสอบถาม ตัวนี้เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะเพราะมันเป็นเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ถอนเข้าในส่วนของ PayPal แล้วก็True Wallet นะครับ โอเค ในส่วนของการทำแบบสอบถามตัวนี้ผมไม่ขึ้นมาสักพักใหญ่ๆละ แต่ว่าก็มา 2 วันก่อนครับก็ได้ไป 14คะแนนก็เท่ากับ 14 บาทนะ1คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะ คือไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่นะแต่ว่าบางคนนี่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็ยังงงอยู่นะ ทีนี้มาดูในส่วนของการแลกนะครับ การแลกเนี่ยก็จะมีในส่วนของแลกขั้นต่ำก็คือ 100 บาทนะครับทั้ง PayPal แล้วก็True Wallet นะครับ ในส่วนของ PayPal เนี่ยจะใช้เวลาแลกแค่ ไม่เกิน 7 วันนะครับ แต่ถ้าเป็นTrue Wallet เนี่ยก็จะใช้เวลา 2 อาทิตย์นะก็ 14 วันนะครับ ก็ประมาณนี้ มันจะมีบัตรกำนัล Tesco Lotus นะครับ แล้วก็ เติมเงิน บอลคอแล้วก็ True Move นะ dtac ไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้ตัวนี้ไม่มีระบบเชิญเพื่อนนะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมแลกไป ประมาณกี่ครั้งเนี่ย ประมาณ 2-3 ครั้งนะ ตัวนี้ ของปีก่อนไม่มีเนี่ย มันก็มีประวัตินะครับเนี่ย อันนี้ที่ผมถอนนะ อันนี้ผมถอนเข้า PayPal นะครับ ถอน เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 23นะมันก็เข้า 26 นะครับ โอ้โห ตั้งแต่ 5 เดือนที่แล้วนะครับ คือผมไม่ค่อยเข้านะ แต่ว่าบางคนนี่ก็เข้าแบบทุกวันนะ อันนี้ผมก็จะพยายามเข้ามาเปลี่ยน แก้ไขประวัติข้อมูลส่วนตัวนะครับ มันจะได้เข้ามาบ่อยๆหน่อย อันนี้ผมก็เข้าเช็คแทบทุกวันนะ ก็ รอดูไปเรื่อยนะครับสำหรับใครที่ สมัครใหม่นะ แล้วมันขึ้นมาให้ทุกวันเราก็รีบทำนะครับ ถึงจะได้ 1 คะแนนก็ถือว่าเป็นเงิน 1 บาทนะครับ อันนี้ทำไม่ปลิวนะ ทำมันก็อย่างน้อยเราก็ได้1 บาทนะครับตัวนี้สามารถเพิ่มเข้าขึ้นหน้าจอได้นี่หว่า ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิด แจ้งเตือนอยู่เนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อประวัติการถอน โอเคก็ประมาณนี้ ก็น่าจะไม่มีอย่างอื่นแล้วเพราะว่าตัวนี้ยังไม่มีระบบเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้ก็เปิดมาค่อนข้างนานแล้วนะ น่าจะ 3-4 ปีแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ